สำหรับคลิปนี้นะนุ่นก็จะพาคุณลูกค้าเดินชมรถเก๋งไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองทั้งเครื่อง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีค่ะพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นก็จะมาพาคุณลูกค้านะคะเดินชมรถนะคะซึ่งคลิปนี้เองนุ่นจะพาคุณลูกค้าเดินชมรถเก๋งนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะทั้งเครื่อง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดห้า นั่นเองก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาคุณลูกค้าเดินชมกันเลยว่าวันนี้นุ่นจะพามาดูรถอะไรรุ่นไหนสีอะไรปีอะไรและราคาเท่าไหร่กันบ้างเรามาดูพร้อมๆกันเลยมาเรามาเริ่มกันที่คันแรกสีขาวคันนี้ใกล้ๆนุ่นก่อนเลยนะคะก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz นั่นเองนะคะรุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะก็คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้เป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะคะก็ถือว่าเป็น rare item อีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะและยิ่งกับคันนี้ได้เป็นสีขาวบอกเลยว่าถือว่าเป็นรถที่แบบสภาพค่อนข้างดูดีและที่สำคัญก็คือเป็นแบรนด์หลักด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะก็สำหรับคันนี้เองนะคะด้วยของเขาอ่ะเป็นรถปีใหม่นะคันนี้เอาดอกเบี้ยไปเลยนะคะพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะคะเทียบกับป้ายแดงคือเบียดเบียดป้ายแดงกันไปเลยนะคะและที่สำคัญก็คือได้ราคาถูกกว่าป้ายแดงด้วยนะคะมาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะก็คันนี้ได้เป็นรถแบรนด์หลักอีกเช่นเดิมคันนี้เป็นแบรนด์ Toyota เลยนะคะได้เป็นตัวโฉมใหม่ Minor Change เลยนะคะก็คันนี้เป็น Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว J คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้พิเศษตรงที่เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะใครสนใจคันนี้แคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามกันได้เลยนะคะปีใหม่โฉมใหม่ไมล์น้อยราคาถูกแคปกันเลยมาต่อกันที่ วีออส อีกหนึ่งคันเลยคันนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันนะคะตัวนี้เป็นโฉม Gen สาม นั่นเองเนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะก็ถือว่าเป็นรถที่ผ่อนเบาๆอีกหนึ่งรุ่นเลยและที่สำคัญก็คือปีไม่ลึกด้วยนะคะมาต่อกันที่คันถัดมาดีกว่าได้เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นสีหายากอีกหนึ่งคันเลยก็ว่าได้นะคะก็สำหรับคันนี้เองเนี่ยเป็น Toyota ยาริส นะคะ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบหก โอ้โหได้ปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะโฉมหน้าปลาดุกนั่นเองตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เช่นเดียวกัน รายได้ หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเช่นเดียวกันเลย และที่สำคัญคันนี้แถมแม็กแต่งซิ่งแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ ให้แบบนี้ไปเลยไปพร้อมกับตัวรถเลยเนาะ มาต่อกันที่รถเล็กๆ กระทัดรัดเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังฝึกหัดขับรถเลยนะคะ ก็ได้เป็น อีโคคาร์เช่นเดียวกันเนาะสำหรับคันนี้เองนะคะ เป็น Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้ได้เป็นปี ปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ โอ้โห ได้รถปีใหม่มาก และที่สำคัญคันนี้ราคาหันครึ่งจากป้ายแดงมาเลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง อันนี้ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ถือว่าได้รถประหยัดน้ำมันปีใหม่ไมล์น้อย และที่สำคัญราคาถูกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าไมล์น้อยมากเลยเนาะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ มาไปดูรถ ห้า ประตูคันถัดมาดีกว่า อ้าว คันนี้ไม่ใช่ ห้า ประตู แต่พิเศษตรงที่ของเขาอะเป็นตัวท็อปนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่งจุดห้า เอส วี เลยตัวท็อปสุดของ Honda City เลยนะคะ ก็คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดเต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยเนาะก็คันนี้เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลสำหรับตัว เอส วี เองนะคะ เป็นตัวท็อปแน่นอนอยู่แล้วได้ดิสเบรกสี่ล้อ มาพร้อมกับล้อแม็กชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ และที่สำคัญในส่วนของภายในของเขานะบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control ด้วย โอ้โห paddle shift มีครบเลยนะคะ ออปชันของเขาเห็นไหมพวงมาลัย multifunction แล้วก็มี paddle shift ให้สองข้างเลยนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเสียงที่เป็นจอสัมผัส touch screen มาพร้อมกับกล้องถอยหลังเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ มากันที่คันถัดมาดีกว่า โอ้โห เป็นแบรนด์ Honda อีกแล้วนะคะ ก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เป็น Eco Car น้ำมันของแบรนด์หลักเป็นแบรนด์ Honda นะสำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Honda Brio Amaze นะคะ ก็สำหรับ Brio เนี่ยถ้าเป็นตัว สี่ ประตูนะคะซีดาน สี่ ประตูจะเป็นตัว Amaze นั่นเอง ซึ่งคันนี้ได้เป็นรุ่นย่อย หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เองนะ คันนี้ได้เป็นสีขาวด้วย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ คือตอนนี้ก็เรามีทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองด้วยนะคะ แล้วก็แบรนด์รองก็คือมีหลายรุ่นหลายโฉมหลายปีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเลยเนาะ นี่เห็นไหมมิตซูแล้วก็มีนะคะ สำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Mitsubishi a t a r นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ต้นๆนะคะก็ถือว่าผ่อนเบาๆนะคะด้วยกับรถปีใหม่โฉมใหม่ไมล์น้อยด้วยเนาะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมล่าสุดเลยนะคะเป็นตัวโฉม Transformer เลยก็คือโฉมปัจจุบันของตัว Mitsubishi เลยก็ว่าได้นะคะได้เป็นสีขาวด้วยนะคะก็ตัวนี้เป็นซีดานสี่ประตูด้วยนะคะสำหรับตัวนี้สีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะและที่สำคัญคันนี้ก็ warranty ศูนย์ยังอยู่ด้วยนะคะ อ่ะไปไหนกันต่อดีโอ้โห ไม่ใช่แค่มิตซูนิสสันฮอนด้าซูซูกิเราก็มีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันนะคะโอ้ได้ข่าวว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นตัวโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เองเนี่ยเป็น Suzuki Ciaz นะคะตัวนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล ด้วยนะคะดูที่โฉมหน้าของเขาสิเป็นตัวโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน แปดพัน นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยฟรีดาวมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้เลยดูแม็กของเขาสิใหม่มากนะคะคุณลูกค้าจ๋าให้แม็กตัวนี้ไปเลยมาพร้อมกับตัวรถนะคะซึ่งของเขาเลือกแม็กได้ค่อนข้างเข้ากับตัวรถคันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันดีกว่าโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้เราพาไปดูที่ Mitsubishi Attrage ใช่ไหมคะมันเป็นตัวซีดานและเราก็มีตัวมิราจด้วยเช่นเดียวกันนะคะสีเทาดำอีกแล้วเนาะ สำหรับคันนี้เองนะคะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน ปลายๆ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าเลือกที่จะผ่อนนั่นเองนะคะก็สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะคะไม่ล่าช้าไม่แบ็คลิสต์เอาดอกเบี้ยไปเลยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเห็นไหมตัวนี้ก็ได้ตัวโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Transformer นั่นเองนะคะ ถัดมาที่คันสีแดงใกล้ๆกันดีกว่าแบรนด์ Suzuki รถเก๋งห้าประตูนะคะได้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันด้วย สำหรับคันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo เจ็ด ด้วยนะคะสีแดงสดๆแบบนี้เลยให้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะดูสเกิร์ตรอบคันซุ้มล้อด้านหลังคือแบบ คันนี้คือสวยเลยนะคะสไตล์มินิคูเปอร์เลยก็ว่าได้เนาะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน นะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน ไปปลาย แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะก็ดูภายในของเขาสิคร่าวๆดูที่เบาะเบาะค่อนข้างกว้างนะคะการออกแบบภายในคุมโทนสีดำ สไตล์รถสปอร์ตเลยก็ว่าได้เนาะ มาต่อกันที่รถแบรนด์หลักห้าประตูกันบ้างนะคะนี่ เห็นไหมข้างนู้นทั้งสองข้างเลย ตัวนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ทั้งสองคันเลยนะคะ ตัว G นี่ท็อปสุดของ Yaris เลยนะ ของ Yaris เลยคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ สำหรับโฉมนี้เป็นโฉมหน้าปลาดุก แต่คันนี้พิเศษตรงที่ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ได้สเกิร์ตและที่สำคัญก็คือหมายเลขทะเบียนคันนี้ได้เลขสามตัวแบบนี้เลยนะคะ สามเจ็ดเก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นรถแบรนด์หลักบอกเลยว่าใครสนใจคันไหนนะคะ แคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าคลิปวิดีโอคลิปนั้นๆได้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างก็จะมีทั้งแอดมินแล้วก็เซลล์นะคะ คอยให้คำแนะนำปรึกษาการออกรถนะคะ ก็ยินดีให้บริการทุกคนเลยนะคะ มา มาที่คันถัดมาดีกว่าเนาะนี่มาดูมีอีกหนึ่งรุ่นที่นำเสนอเลยนะคะ ก็ตัวนี้ได้ข่าวเพิ่งหลุดจองมานะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris เช่นเดียวกันเลยเนาะ หนึ่งจุดสอง ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับ รายได้นะคะของคันนี้ที่อยากจะซื้อคนเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ ขอแค่สุจริตนะคะ ไม่ปลอมแปลงเอกสารก็เรายินดีให้บริการจบทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอนนะคะมาไปดูด้านหลังกันดีกว่า นี่สำหรับด้านหลังเราก็มียาริสตัวโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะ ก็สำหรับสีดำคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง มิตรนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ รถใหม่ป้ายแดงสภาพเนียนกิ๊บเลยนะคะ คันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเองนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย คันนี้พิเศษตรงที่เจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่มีการเปลี่ยนคืนนะคะ ก็ให้ล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็ได้ตัวโฉมใหม่ล่าสุดของ Toyota Yaris เลยนะคะ ก็ถือว่าประหยัดจากป้ายแดงไปได้ สองถึงสามแสน บาทเลยนะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะ ก็เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่อยากนำเสนอเนาะสำหรับคันนี้เองเนี่ยเป็น Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัว E คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ ถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ห้าพัน ปลายๆ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง พิเศษสุดๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ก็บอกจะบอกเลยกระซิบบอกนะคะว่าคันนี้รถป้ายแดงชัดๆนะสภาพภายในนี่คือแบบเนียนกริบไม่ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ ก็ใครได้คันนี้ไปนุ่นบอกเลยว่าคุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะ ก็สนใจแคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการออกรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ไปกระเถิบไปที่ด้านหน้ากัน นี่สำหรับด้านหน้าก็ตัวนี้ก็เป็นยาริสตัวโฉมปัจจุบันเช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota ยาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง มิตรคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันเนาะสำหรับคันนี้เองเนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาท เช่นเดียวกัน ตัวโฉมใหม่ Minor Change สีขาว สภาพป้ายแดงบอกเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มาเปลี่ยนคันกันบ้าง เราก็ดูโตโยต้ากันไปเยอะแล้วนะคะ เราก็มาดูที่คันนี้ดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Honda City นะคะ สีเทา สีเทาปีใหม่เลยเนาะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะคันนี้ คันนี้ได้ตัว V Plus เลยนะคะ ถือว่าออปชันเขาค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเนาะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มนะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม สังเกตที่ภายนอกก่อนเลย จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงา ตัวนี้ได้เดิมแท้จากโรงงานเลย ภายในนี่คือแบบไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเบาะหรือว่า cruise control อันนี้คือมีให้ครบเลยนะคะ มา ต่อมานะคะ เราไม่ได้มีแค่นี้ มีอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันที่มีบอดี้ภายในค่อนข้างกว้าง คันนี้เลยนะคะ เป็นนิสสันอัลเมร่านั่นเองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง วี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Sportec ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคานี้บอกเลยเริ่มต้นผ่อนที่ หกพัน กว่าบาทสำหรับตัว Sportec เองนะคะ ชื่อตรงตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็คือได้ชุดแต่งรอบคัน ได้ล้อแม็กสปอยเลอร์มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นทรงสปอร์ตด้วยนะคะ ก็ตรงตามรุ่นของเขาเป๊ะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน รถสวยสภาพดี บอดี้ภายในกว้าง ต้องคันนี้เลย มา มาที่คันถัดมาดีกว่า โอ้โห เห็นไหมมาด้าเราก็มีมาดูที่มาด้าดีกว่า นี่สำหรับคันนี้ก็เป็นตัว Mazda สอง นะคะ หนึ่งจุดสาม E Skyactiv G รุ่นย่อยคันนี้คือเยอะมากนะคะคุณลูกค้าจ๋าได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง เลขไมล์บอกเลยนะคะ ตามการใช้งานจริงๆ ให้คุณลูกค้าสังเกตนะคะสำหรับเลขไมล์กับปีรถนะคะ ก็ให้เฉลี่ยตามการใช้งานเป็นรายปีนะคะ ก็ถ้าไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโล อันนี้ถือว่าการใช้งานของเขานะคะ ก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล แต่สำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน น้อยมากๆเลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเนาะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเองนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะ มาเปลี่ยนคันกันบ้าง โอ้โห ได้ข่าวตัวนี้ก็เข้าใหม่เช่นเดียวกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ สีขาวคันนี้เลยเนาะ Mirage ตัวนี้นี่เป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้คือเข้ามาแบบสภาพป้ายแดงเลยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ โอ้โห ราคาไม่ถึง สี่แสน คุณลูกค้า ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สี่พันสองร้อย กว่ากิโลนะคะ โอ้โห ได้ชุดแต่งจัดเต็ม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไม่พอ ล้อแม็กสีดำเดิมแท้จากโรงงาน มาดูด้านหลังกันดีกว่าเห็นไหม หลังคาสีดำด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นสี two-tone เลยเนาะ รถสีขาวหลังคาสีดำ ชุดแต่งรอบคัน และที่สำคัญราคาไม่ถึง สี่แสน ได้เลขไมล์ไปอีก สี่พัน กว่ากิโล คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คันนี้ ไป เปลี่ยนคันกันดีกว่า อ่า มาต่อกันที่คันสีเหลือง โอ้ยน้องคันนี้คือแบบ พิเศษสุดๆก็คันนี้เลยนะคะ คันนี้นี่เป็น Toyota ยาริส สีเหลืองมัสตาร์ดคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ที อาร์ ดี Sport Travel อ่ะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ ก็คันนี้เนี่ยตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ไปปลายๆ เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน ตรงรุ่นทั้งหมด โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม รถสวยเกรด เอ ต้องเพชรยนต์ที่เดียวนะ มา เอาคันไหนต่อดี โอ้ ไปที่คันหลังดีกว่า เห็นไหม ของเราก็มีสวิฟสีดำด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo Jet เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นปี สองพันสิบแปด ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เองนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ สามารถขับได้สูงสุด สิบเก้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรเลยนะคะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ และด้วยกับยุคเศรษฐกิจสมัยนี้นุ่นบอกเลยว่าต้อง Eco Car แล้วแหละ ประหยัดน้ำมันมากๆเลย และที่สำคัญราคาหันครึ่งจากป้ายแดงกันเลย มา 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 มาต่ออีกคันหนึ่งที่อยากนำเหนอเลยเนาะ เป็นคันนี้นะคะ ก็คือ Nissan Almera นะคะ ตัวนี้ได้เป็น หนึ่งจุดสอง E Sportech ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน คันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียว ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ที่นุ่นมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย เครื่องยนต์ พันห้าร้อย สนใจคันไหนนะคะ ก็แคปหมายเลขทะเบียนนะคะ มาสอบถามได้เลย หรือว่ามีรุ่นไหนที่อยู่ในใจนะคะ ทางเราก็จะได้ให้คำแนะนำนะคะ หรือว่านำเสนอรถรุ่นต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านั่นเองเนาะ ก็เป็นไงบ้างแต่ละคันที่นุ่นนำเสนอวันนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะ เดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์รายละเอียดไว้ให้เนาะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ เพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ